โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมา รีวิวตัว Heatsink CPU นะครับของทาง TSUNAMI นะครับ ก็จะเป็นตัว ที่เขาเรียกว่า Tsunami Super Storm นะครับTSS 7000 CPU Cooler นะครับ คือตัวนี้สำหรับ ใช้ กับพวก i3 i5 นะครับ คือแนะนำนะ เพราะว่าถ้าเป็น i7 ขึ้นไป i7 i9 เนี่ย ผมแนะนำเป็นพวก ชุดน้ำปิดหรือเปิดมากกว่านะครับ แต่ครั้นี้คือ เผอิญของผมอะเวลาผมเล่นเกมหรือว่า live stream อย่างเงี้ยของผมใช้ i5 นะครับ แต่เป็น i5 Gen 10 นะครับ i5 Gen 10 นี้เทียบเท่ากับ i7 Gen 8 นะครับ คือความแรงเท่ากันเลยนะครับผม เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราจะ ยัดทุกอย่างนี้ เข้าเคสผมนะครับ เคสอันนี้นะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ แกะมานะครับ ก็ จะเจอกับ ตัว ขาแปลง ตัวใสนะครับ ตัว heatsink นะครับ อันนี้รู้สึกจะเป็นตัว 2001 นะครับ อันนี้คือเราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เพราะว่าของผมใช้ CPU Intel นะครับ ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ นี่ผมใช้ตัวนี้ บอกอีกอย่างหนึ่ง ถ้าใครใช้ AMD นะครับ ไม่ต้องใช้ตัวนี้นะ ถอด heatsink เดิมจากตัวเคส ของ AMD ถอดออกแล้วใส่นี้เข้าไปได้เลย ไม่เกี่ยวกันนะครับ โอเค อ่ะ เรามาเล่าเรื่องอันนี้กันต่อ ก็จะเป็นอันนี้นะครับ อันนี้ขาแปลงเดี๋ยวผมใส่นะครับ ก็เขาจะให้สายนี้ด้วย อันนี้จะเป็นสายต่อกล่อง control นะครับ ก็คือพวกกล่อง controller ของทาง TSUNAMI เขาหรือว่ายี่ห้อไหนก็ได้นะครับ อันนี้จะมีหัวแปลงด้วยนะ เอาไว้ตั้งค่า สายแสงไฟนะครับผม โอเค อันนี้เอาไว้ก่อน อ่ะ แล้วก็จะมีเป็นน็อตนะครับ เป็นพุกนะ แล้วก็เขาแถมทางซิลิโคนมาด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ครบนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะใช้ซิลิโคนตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่าตอนแรกจะเปลี่ยนเป็นซิลิโคนของ Master Cooler นะครับ Cooler Master แต่มัน หาสั่งไม่ได้จริงๆครับ ไอตัว ที่ผมอยากได้อะครับ เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวถ้ามีเราค่อยเปลี่ยนเนาะ มาเราแกะดูข้างในอีกที พอเปิดนี้มาก็จะเจอตัว Heatsink นะครับ ตัว Heatsink ก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับผม โอเค อ่ะ เดี๋ยวมันมารีวิวที่นอนดีกว่า ก็จะเป็นพอแกะออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะมีนะครับเป็นสายนะครับ อันนี้จะเป็นสายพัดลมนะครับ แล้วก็นี่อันนี้จะเป็นสายที่ต่อกับกล่อง control นะครับ ที่เป็นหัวแปลงที่เป็นสายเมื่อกี้ที่ผมให้ดูนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีกล่องเอาอันนี้ไปเสียบกับบอร์ดก็ได้นะครับ จะเป็นขา 3 หัวแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้ จะเป็นสาย power นะครับ ปกติเขาจะเป็นรุ่น ที่เป็น หัว MOLLE นะครับ อันนี้เขาเปลี่ยนเป็น SATA ให้ผม ตอนแรกผมงงเลย ผมก็เลยไปถามเขามา ถามทาง TSUNAMI เลยเขาบอกว่าเป็นรุ่นใหม่นะครับ เป็นตัวอัปเกรดใหม่ โอเค ไม่เป็นไร อย่า ก็ใช้ได้ครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปต่อกับตัวสาย SATA ของ power นะครับ เราก็มาดูชิ้นงานตรงนี้เนี่ย จะมีพัดลมอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็จะมีเป็นตัว แสงไฟนะครับ RGB นะครับ ก็จะเวลาต่อเราก็จะวิ่งเลยนะครับ ก็จะมีพัดลมอยู่ข้างในตัวหนึ่งแล้วก็ heat sink นะครับ ไฮไลท์เลยก็คือตัวนี้ครับ heat pipe 4เส้นนะครับ ตัวเนี้ย จะทำให้ CPU เราเย็นมากขึ้นนะครับ ก็จะมีเป็นแผ่นอลูมิเนียม แล้วก็ ตัว heat pipe ตัวนี้นะครับ โอเค ประกอบน่าจะไม่น่ายากนะครับ เพราะว่าผมศึกษามาแล้ว เดี๋ยวลองรื้อกันเลยเนาะ ก่อนจะใส่นะครับ เขาให้ลอกพลาสติกตัวนี้ด้วยนะ อย่าลืมนะ นี่พลาสติกนี้นะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมขอแกะเคสประกอบก่อนแล้วกัน เนาะ เดี๋ยวผมถ่ายเป็นช็อตๆให้ดูนะครับ ครับ ไปกันเลย เดี๋ยว พอเราเอาเคสลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะถอด ตัว heatsink ตัว CPU ตรงนี้นะครับ อันนี้คือหลายคนอาจจะ ไม่รู้นะครับว่าถอดยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนถอดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มถอดกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้ หมุนตัวนี้นะครับ เขาจะมีลูกศรอยู่เห็นไหม เขาจะมีลูกศรบอกนะครับ ว่าให้หมุนไปทางไหนเห็นไหมครับ หมุนเลยครับ ถ้าใครไม่มีแรงต้องใช้ไขควงปากแบนนี่นะครับ หมุนเลยครับ โอเค จะลำบากหน่อย <laughs> ทำคนเดียว ถือกล้องคนเดียวด้วย แล้วก็เราก็ดึงสวิตช์พัดลมออกนะครับ ดึงสวิตช์ของพัดลมนะครับ จากนั้นเวลาถอดนะครับ ให้เพื่อนๆค่อยๆดึงมันออกมานะ ปุด ดึงตรงนี้ออกนะครับ นี่ ต้องดึงหมุดตรงนี้ออกมาด้วยนะครับ เวลาไขแล้วนะครับ นี่มันจะมีหมุดตรงนี้นะครับ ให้เอาหมุดตรงนี้ออกนะ ให้เราค่อยๆหยิบเขาออกมานะครับ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมถือข้างไม่ถนัด โอเคขาที่ออกมาแล้วครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ เห็นไหมถอดง่ายนี่เห็นไหมนี่อันนี้ซิงเดิมนะครับเดี๋ยวเราไม่ใช้ละทิ้งแม่งไปโยนไปอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวเก็บไว้ใช้ใหม่ได้นะครับเดี๋ยววางตรงนี้ก่อน นี่ก็จะเป็น CPU ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ หากระดาษทิชชู่นะครับมาเช็ดเขานะครับ เป็นกระดาษทิชชู่แบบ เนื้อแบบเนื้อผิวแบบเรียบๆอย่างเงี้ยครับ โอเคเช็ดให้สะอาดเลยนะครับ เดี๋ยวเช็ดเรื่อยๆนะโอเคครับพอเราทำความสะอาด CPU แล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะเอาแบบผิวเรียบๆสวยๆสวยๆเลยนะครับ ก็จะเป็น ประมาณนี้ ตรงรอยนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่อะไรแต่ผมเช็ดไม่ออก นี่ก็สะอาดแล้ว อันนี้ผมใส่แรม4แถวนะครับนี่ ของ Corsair นะครับไม่ติดนะครับตอนแรกผมคิดว่าติดนะ บอร์ดนี้ผมเป็นของ Aorus นะครับ Gigabyte นะครับ เดี๋ยวเราต้องทำการใช้ขาของตัว Intel นะครับขาแปลงนะครับเพื่อจะใส่เข้าไป ข้างในเขาเกี่ยวได้นะครับผม โอเคพอมาถึงขานะครับ เขาจะให้เราใส่จุกใส่ตรงนี้นะนี่มันจะมีแง่งตรงนี้นะครับเห็นปะ2แง่ง ถ้าเป็น Intel บอร์ด Intel อะครับให้ใส่ขานอกนะครับ ไอ้1156อะไรเนี่ย 115X เนี่ยให้เราใส่ขานอกนะครับ มันจะพอดีกับตัวบอร์ดตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราใส่สีข้างเลยโอเคเวลาเราใส่ขาครบแล้วมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ให้กดลงไปนะครับกดลงไปมันจะมีเสียงดังแป๊ะนะครับนั่นคือเข้าล็อกนะ จากนั้น ให้เราเอาตัวนี้ ไปวางที่เบาะเลยครับ ดูว่าเราจะวางไงเนี่ยมันก็จะมีรูอยู่นะครับ วางเลยครับ เวลาทำแนะนำให้เป็นทำเป็นแนวนอนครับมันจะได้ง่ายๆนะครับ เห็นไหมเวลาวางเสร็จปุ๊บ มันจะเหมือนขยับไม่ได้เลยเห็นปะ เราก็ เดี๋ยวนะเราก็กดลงไปนะครับ กดลงไปมันจะดังเสียงกึบกึบกึบนะครับ โอเคกดลงไปสี่ข้างเลยนะครับ จากนั้นไม่พอนะครับไม่พอนะเราต้องใช้ ไอ้ตัวดำๆนี้ด้วยนะครับ เพื่อล็อกลงไปอีกทีหนึ่งนะ กันเขาหลุดนะครับ ใส่ไปเลยครับในรูเนี่ย นี่เวลาใส่นี่เวลาใส่มันจะมีดังกรึบเกล็บกรุบกรับอะไรประมาณนี้ ใช่วะ สี่อันครับใส่เข้าไป คงจะเห็นกันเนาะ เวลาใส่มันจะดังกรุบแกรบกับกรุบ ทำไมอันนี้มันไม่ดัง ทำไมมันลื่นเข้าไปเลยล่ะ ล็อกปะเนี่ย มันต้องดังดิ มันถึงจะล็อกอะ อันนี้ก็ไม่ดังน่าจะแน่นนั่นแหละ เราลองยกดูแล้วกัน แน่นหรือเปล่า โอเค โอ้แน่นปักเลย ไม่หลุดแน่นอนครับ heatsink เราตัวใหญ่เลยนะ เดี๋ยวถึงขั้นตอนการใส่ heatsink ละโอเคเดี๋ยวเรามาใส่ heatsink กันนะครับ ก็ หัน ให้ตัว โลโก้ของทาง TSUNAMI นะครับ ตัวโลโก้ตรงนี้นะครับให้เป่าออกไปนู่นนะเพราะว่าพัดลมข้างหลังของผมเนี่ย พัดลมข้างหลังของผมเนี่ยคือมันดูดอากาศออกไปข้างหลัง นะครับก็คือว่าเขาจะดูดจากข้างหน้า กับพัดลม3ตัวของผมที่อยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นการเป่าก็คือเป็นลม airflow นะครับไปนี่แล้วก็ไปนี่นะครับ โอเคเดี๋ยวไหล ตัวสายช่างมันเดี๋ยวเราอันนี้ เดี๋ยวเราค่อยเก็บได้นะครับ เกี่ยวยากไหมเนี่ย ไม่เป็นด้วยดิ ครั้งแรก เหมือนจะยากเลยอะ ทำยังไง เดี๋ยวผมขอตัวช่วย ไฟฉายครับ มันจะติดแผงจ่ายไฟผมว่าวันนี้ เดี๋ยวนะ อันนี้ผมกะก่อนนะครับยังไม่ได้ลงจริงนะเพราะว่ามันต้องทา CPU ก่อนเอ้ยซิลิโคนก่อนนะครับ ต้องทาซิลิโคนที่ตัว sink ตัวกระดองของ CPU ก่อนนะครับก่อนที่จะลงนะ โอเคผมว่าได้ มาเดี๋ยวเราทาซิลิโคนกัน อันนี้ก็จะเป็นซิลิโคนทาง TSUNAMI นะครับที่เขาแถมมานะครับก็ ก่อนที่จะทานะครับก็จะทำความสะอาด ตัว กระดองของ CPU ให้สะอาดเอี่ยมเลยนะครับ เวลาแกะเขาก็ hardcore เลยครับใช้ปากกัด ใช้ปากกัดหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับนี่ก็จะหลุดออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ดึงเลย เนาะ เดี๋ยวเรามาใส่ซิลิโคนกันก็ เวลาใส่ก็หันโลโก้เขาเข้าตัวด้วยนะครับมันจะได้เย็นเอาไม่ใช่ไม่เกี่ยวนะครับ ลงมานะครับ เวลาหยอดก็ จริงๆมันมีวิธีการหยอดหลายวิธีนะครับแล้วแต่คนใช้เนาะ บางทีคนเขาก็บอกว่าให้หยอด เม็ดถั่วเขียวอย่างนี้ แต่ของผมชอบแบบ เป็นหลายๆจุดอะ ผมอยากให้มันเย็นอะ ซิลิโคนนี้ไม่ต้องใส่เยอะมากก็ได้นะครับก็เอาให้ทั่วๆถึงๆเนาะ เพราะว่าใส่มากไปก็ จะทำให้ ความเย็นมัน กลายเป็นความร้อนมากกว่านะครับ โอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกัน โอ้ยเยิ้มเยิ้ม <laughs> เยิ้มเยิ้มเฉย โอเคเดี๋ยวเช็ดเดี๋ยวเราเอา ไว้ไปใช้ต่อกับเครื่องอื่นเพราะว่าผมมีโอกาสได้ใช้กับมันอีกแน่ครับ นี่ขนาดอยู่ในห้องแอร์นะครับยังเหงื่อแตก โอเค เดี๋ยวเราใส่ heatsink กันเลยนะครับ heatsink ก็ ก่อนที่จะ ใส่นะครับ heatsink ตัวนี้นะให้ลอกพลาสติกตัวนี้ก่อนนะครับ มีบางคนที่ลืมนะครับ ไม่ลอกนะครับ ความร้อนมันก็จะ ไม่ถ่ายเทนะครับ เราลอกออกเลยครับ โอ้เป็นกาวเหนียวๆเห็นไหมนี่หน้าเขาจะสวยนะครับ ไปเราใส่กันเลย ลุยอันนี้เดี๋ยวผมขอใช้ไฟฉายด้วยนะครับ เกี่ยวเข้าด้านหนึ่งละ โอเค อันนี้ มาอยู่ตรงนี้ละ ขานี้เรากดลงไปเลยครับ กดลงไปตรงๆนะครับ เดี๋ยวนะผมใช้มือข้างถนัดก่อน มองไม่เห็น มัน มืดอ่ะ ผมมองไม่เห็นเดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวนะ ติดอะไรหรือเปล่า ก็ไม่ติดเนี่ย โอเค เข้าไปยัง โอเคเข้าล็อกแล้วนะครับเวลาเข้าล็อกมันจะดังเสียงกิ๊กกิ๊ก นี่ เราก็หมุน ตัว heatsink หน่อยว่ามันแน่นไหมเห็นไหมโหอย่างแน่นเลย แน่นมากครับแน่นมากเห็นไหมนี่ผมขยับ ไม่หลุดเลย โอเค ขอให้ภาวนาไม่ให้ CPU ผมเป็นไรแล้วกัน เสียวอะ CPU แพงครับ มือใหม่หัดประกอบนะครับ โอเค พอเราประกอบ heatsink ลงเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ขาก็ ลงดีนะครับนี่ เกี่ยวกับตัวฐานที่ผมลงไปเลยนะครับคราวนี้คือ มาถึงขั้นตอนการเก็บสายไฟแล้วครับ เดี๋ยวเราต่อสาย power นะครับเข้าหลังเคสนะอันนี้เดี๋ยวผมต้องเปิดฝาเคสด้วยนะครับเพื่อจะเอาสาย SATA ตรงนี้นะครับ ไปใส่ตรงนั้นนะครับเพื่อจะให้ไฟ RGB ที่อยู่ ตรงนี้นะครับวิ่ง เราเน้น RGB นะครับสวยงามนะครับ โอเคเดี๋ยวผมถอดฝาหลังก่อน โอเคครับพอเราผมเปิดฝาหลังเคสละ ก็ เดี๋ยวเรามาใส่ตัว พัดลมกันหน่อยนะครับ อันนี้จะเป็นสายต่อพัดลมนะครับสายต่อพัดลมนี้ก็คือเสียบกับตัว เมนบอร์ด ที่อยู่ ตรงนี้ได้เลยเห็นไหมครับตรงจุด4จุดตรงนี้ ที่ผมชี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะไปต่อลองต่อเข้ากับกล่อง control นะครับ แต่จริงๆอ่ะเขาให้ต่อกับตรงนี้นะครับของผมมีนะครับบอร์ดผมอ่ะ นี่จะเป็นอันนี้นะครับ3หัวตรงนี้นะครับ จะเป็นตรงนี้แล้วก็อันนี้ เดี๋ยวเอาไปใส่สาย SATA นะครับก็คือจะอยู่ฝั่งนี้ สาย SATA ก็จะอยู่ติดกับตัว power supply นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ไว้ติดตรงนี้นะครับ จะเป็นไฟ RGB วิ่งนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราติดตั้งกัน หลังจากผม จัดสายไฟนะครับ จัดสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ ใช้เวลานานมากนะครับ ผมโยงจาก ตอนแรกสายไฟอยู่ตรงนี้นี่ผมเก็บให้เป็นระเบียบนะครับ เห็นปะ แทบจะไม่เห็นเลยนะครับ ผมจะให้เห็นสายไฟน้อยที่สุดนะครับ โรคจิตนะครับ นี่ผมต่อสายไฟเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวหัว3หัวนะครับ ผมเอามาต่อข้างล่างนะครับ ก็จะแอบอยู่ข้างในตรงนั้นนะ แล้วก็ตัวสาย power ผมเอาไปไว้ข้างหลัง โอเค ใช้เวลานานมากนะครับ เดี๋ยวผมจะไปต่อสายไฟ ดูแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเปิดเครื่องไปพร้อมกันเลย ว่าจะสวยอลังการขนาดไหนปะ เดี๋ยวเราต่อสายไฟเรียบร้อยละ ผมขาดอะไร อ๋อ นี่คร่าวๆแล้วกัน อันนี้กล้องเว็บแคมผม โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องพร้อมกันเลย สาธุ ขอให้ปิด ขอให้เติด ขอให้ติด ขอให้ติด ว้าว ดูดิ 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 อลังการไหมอะ อย่างชอบอะ โห รู้สึกได้เลยครับว่าลมโฟมากครับ คือลมอย่างโฟอะครับ ดูไฟวิ่งไง ว้า แน่นอนจริงๆ โอ้โห ผมอยากจะรู้ว่าลมมันพัดยังไงเนาะ เข้าไปพัดหรือเปล่า เห็นไหมเนี่ย โอเค พัดลมหมุนอยู่นะครับ โอเค โอ้โห ลมโคตรเย็นอะ คือลมมันเป่าออกเนี่ย คือ ลมมันดูดจากข้างหน้า เห็นปะ 3ตัวของผมน่ะ ลมพัดลมดูดจากข้างหน้านะครับ เข้าตรงนี้ แล้วมันออกนี่นะครับ ออกนี่ แล้วก็ออกบนนี่นะครับ ออกบนอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่อันนี้เป็นทริคเล็กๆนะครับ ปกติอะข้างบน2ตัวนี้มันจะดูดออกใช่ไหมครับ ข้างบน2ตัวนี้จะดูดออก แต่ของผม เอาตัวนี้ดูดออก ตัวนี้ดูดออก แต่ของผมเอาอันนี้ดูดเข้าครับ ลมมันจะออกมาตรงนี้ แล้วก็มานี่ แล้วก็เข้านี่ครับ เห็นไหม อ๋อ เฮ้ยได้อยู่นะเนี่ย สวยเลยอ่ะ เฮ้ยชอบชอบชอบ โหราคาไม่แพงอ่ะ โอเค เดี๋ยวใครสนใจนะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันเนาะ อันนี้ผมซื้อมาจาก Shopee นะครับ ของ Tsunami โดยตรงเลยนะ ก็ใครเข้ามาดู ถูกใจนะครับ ก็ฝากกด like กด share กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อันนี้ เป็นช่องผมนะครับ ผมจะไลฟ์ ทุกวันนะครับ ผ่าน Facebook นะครับ เป็นชื่อช่องตามนี้เลยนะครับ GoldfishTV นะครับ โอเค เดี๋ยวเรา เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วครับ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ กดไลค์ด้วยนะ สวัสดีครับ